อันพวกนี้มันก็จะโดยมากมันจะดกอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะ
แก่สีแก่เร็ว
แต่นี้เราเราอยู่ที่การดูแลรักษาเพราะพวกพวกนี้มันจะช่วยช่วยทำให้ลูกสวย
ครับ
เป่ง
ผิวสวยเนาะ
อืม
มีขยายตาเร็ว ว่ามันจะได้มีน้ำหนักนะมันโตมันใหญ่ความความใหญ่ของมันนะ
ครับ ครับ
เราก็คือต้องการให้มันลูกใหญ่
อ่าพอเราส่งออกเราได้น้ำหนัก
และได้น้ำหนัก
นะครับ ถ้าหากว่ามันสมบูรณ์มันก็จะ
และเนื้อก็ต้องสวยด้วย
อ่าพอมันสมบูรณ์มันก็ลูกมันจะโตขึ้น
ครับ
ผิวก็จะสวยเนื้อก็จะ ดีขึ้น
ครับ
นะครับการใช้มาพอใจไหมครับ
ก็พอใจฮะ
ครับอยากให้คุณอาฝากถึงคุณผู้ชมครับที่ทำสวนผลไม้ไม่ว่าจะเป็นขนุนเงาะทุเรียนผลไม้ต่างๆครับ ถึงการใช้กอแก้วนาโนครับเชิญเลยครับ
ก็ผู้ที่ทำสวน
ครับ
จะเป็นสวนขนุนสวน เงาะทุเรียนกันแล้วแต่
ครับ
ที่เป็นผลไม้นะ
ครับ
ถ้าใช้ยาตัวนี้มันก็ทำให้ผลผลิตสูง
อืม
แล้วก็ คือความพอใจแหละใช้แล้วมันลูกจะสวย
ครับ ต้นทุนครับอาครับประหยัดไหม
เฉพาะใช้ยาเนี่ยนะ
ครับ
ก็ประหยัดนะเราไม่ไม่ได้ ใช้ทุนเท่าไหร่
ฮ่าฮะ
คือ สิบวันหรือสิบห้าวันเราก็ฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ดูแต่เนื้อที่ของเรามีเท่าไหร่เราควรจะผสมยาเท่าไหร่ใช้น้ำกี่ลิตรอะไรเงี้ยนะ
ครับ ครับก็ใช้มาก็ถือว่าประหยัดคุณสามารถเป็นไงมาเห็นผลงานของตัวเองแล้ว
ชี้ชี้ใจกับตัวนี้ฮะกอแก้วนาโนแคปซูลและเม็ดนะครับ
ครับ ครับ
ว่าไอ้เอามาให้อาใช้ต้องดีจริงเพราะผมเป็นหลานฮะ
อืม อ่าฮะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ของไม่ดีจริงไม่กล้ามาให้ให้อาใช้
อื
เดี๋ยวโดนปืนยิงฮะ
ม <laughs> คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นคำยืนยันของเกษตรกรนะครับผู้ปลูกขนุนแล้วก็ได้ใช้กอแก้วนาโนทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลที่เรียกว่าสองเกลอมหัศจรรย์
ใช่ครับ มาจันใช่ครับ
ครับผลออกมาก็อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับรสชาติดีนะครับเนื้อนะเม็ดเล็กนะเนื้อแน่นดี
เม็ดเม็ดเม็ดรีบฮะ
เม็ดเล็ก
แล้วก็รสชาติกรอบ
ครับ
หวาน
หวานกรอบดี
ตามที่ตลาดคนจีนต้องการ
เป็นความต้องการของท้องตลาดอยู่แล้วนะครับทองประเสริฐนะครับสำหรับวันนี้ครับทางรายการเกษตรกรตัวอย่างก็ต้องขอบคุณนะครับทางคุณสามารถ
ใช่ครับ พอมาเถิดครับ เดี๋ยว ผมขอแนะนำนิดนึง
นะครับ ครับอ่ะ
ครับผมก็ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดอีกสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ทุกขั้นตอนนะผมก็ขอว่าโทรมาหาผมสักนิดนึงก็ได้อยากทราบรายละเอียดเนี้ย
ครับ อ้าวบอกเบอร์ไปเลย
ศูนย์เก้าหนึ่งนะสองสามห้าสามเจ็ดเก้าสี่ครับ
ครับคุณสามารถเป็นคนที่เอ่อเป็นเป็นผู้นำที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี
แนะนำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพอดี ผมจะฝากขอบคุณที่คนเขาใช้อยู่เพื่อนๆใช้อยู่ฮะ
ครับ
เขากำลังต้องการอยาก น้องไก่ที่อยู่ระยองฮะ
ครับ
แล้วพี่สู่ พี่ณัฐพลอยู่ลำพูนครับ
ครับ
แล้วน้องกอแก้วอยู่ตราดครับแล้วก็พี่รัฐอยู่สุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
แล้วหมอเล็กปลูกมะนาวฮะประมาณพันต้น
ครับ
บุคคลคนนี้เขาใช้กอแก้วนาโนครับ
ครับ
เขาก็ประทับใจทุกทุกคนเลยครับ
ประทับใจเขาฝากมาบอกว่างั้นเนอะ
ทุกท่านเลยครับ เออใช่ครับ
ครับก็โอกาสหน้าเราก็ถ้ามีเวลาเราก็จะตามไปเก็บภาพการใช้
ใช่ครับใช่ครับ
กอแก้วนาโนนะครับทั้งสวนมะนาวตามพื้นที่ต่างๆ
กับ กับการใช้ยางพาราใช้สับปะรดแล้วแล้วก็ใช้มะนาวฮะ
ครับ
แล้วก็พริกพริกขี้หนูที่เทวตาฮะโอ้ดีมากเลยครับ
ครับ อืมครับ
วันนี้เขาบอกว่า พี่เอ่อมาดูคราวนี้มันมันมันชัดเจนมากเลยอ่ะที่หนูครับใหญ่มากเยอะมากเลย
ครับ โอเค ครับก็ถือว่าทั้งหมดก็เป็นความประทับใจของเกษตรกรที่ได้ใช้กอแก้วนาโนสองเกลอมหัศจรรย์ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับคุณอาครับ
ใช่ครับของ ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับครับคุณผู้ชมครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ วันนี้ก็ได้นำชมสวนขนุนนะและก็ได้ชิมให้ดูนะครับ
ครับผม
ผลผลิตออกมาก็อย่างที่ทุกคนได้ยืนยันครับสำหรับวันนี้ครับผมและคุณอาและก็คุณสามารถและก็น้องๆ ทั้งหมดก็ต้องลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม เห็นทีมงานกินขนุนโชว์ถึงกับกลืนน้ำลายไปตามๆกัน แหมก็เนื้อหนา เม็ดเล็กหวานกรอบแบบนี้ เมืองนอกก็ต้องจองเป็นเรื่องธรรมดาครับ ต้องขอขอบคุณกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูล ที่ทำให้ขนุนไทยเนี่ยออกสู่ตลาดนอกได้อย่างภาคภูมิใจ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษต้องกอแก้วนาโนชนิดน้ำและชนิดแคปซูลเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินกอแก้วโกแคทวัน สูตรมหัศจรรย์ชนิดเม็ดกอแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิต ป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ และกอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้หนึ่งเม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน
กลางดงพงป่าเขาลำเนาไพลไกลสังคม